เรื่องเด่นประเด็นดังร่วมขับเคลื่อนตรังให้ดังกว่าเดิม ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนสภาราชินี ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ห้าที่เป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้แก่ประชาชนซึ่งเป็นรากฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า ศาลากลางจังหวัดตรัง นางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดตรังเพื่อติดตามการดำเนินงานท่าอากาศยานตรังกรมท่าอากาศยานการให้บริการควบคุมจราจรทางอากาศของบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดและตรวจติดตามการดำเนินงานณท่าอากาศยานตรัง คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคใต้ตอนล่างนำโดยนายกมลรอดคล้ายประธานกรรมการสมาชิกวุฒิสภาพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดตรังเพื่อเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและหารือแนวทางแก้ไขปัญหาผ่านกลไกวุฒิสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดป้ายหอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลรัศดาเพื่อบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติดและผู้ป่วยจิตเวชณ หอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลรัศดา นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในการบูรณาการตรวจคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเลในพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเลโดยมีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานในพื้นที่จังหวัดตรังประมงจังหวัดตรังเจ้าท่าจังหวัดตรังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานตรวจประเมินผลงานและตัดสินตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านป่ายางหมู่ที่แปด ตำบลคลองปาง อำเภอรัศดาและบ้านไม้ฝาดหมู่ที่สาม ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมในเดือนรอมฎอนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมอบอินทผลัมและพบปะพูดคุยกับผู้นำศาสนา ณ มัสยิดฮิดายาดุลอิสลาม บ้านสิเลตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง และในวันเดียวกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดงานเทศกาลลูกลมชมถ้ำเรียนรู้วัฒนธรรมนาหมื่นศรีประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีไฮไลท์สำคัญของงานคือการเล่นลูกลม ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่แฝงด้วยศาสตร์และศิลป์แห่งการดำรงชีวิตของชาวนาหมื่นศรี การเล่นลูกลมเป็นสัญลักษณ์ของสายสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่มีมาแต่โบราณ บริเวณหน้าถ้ำเขาช้างหายตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมชุมนุมสตรีตรังและมอบเกียรติบัตรเนื่องในวันสตรีสากลครั้งที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้องค์กรสตรีได้ร่วมทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เนื่องในวันสตรีสากล สร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรสตรี พัฒนาศักยภาพสตรี ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติแก่สตรีที่ทำคุณประโยชน์ต่อส่วนรวมชุมชนและสังคม ณ ศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการต่อซังและฟางข้าว เพื่อปลอดการเผาและผลิตข้าวอย่างยั่งยืน ณ ศาลาหมู่ที่ แปด ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนายง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดหอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลสิเกา บำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติดและจิตเวช ณ หอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลสิเกา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดงานมหกรรมของกินดีเมืองตรัง ตรังฟู้ดฟันแฟร์ สองพันยี่สิบห้า เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยทุนทางวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ชุมชนสังคม ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งหน้า เค เอฟ ซี ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ตรัง และในวันเดียวกันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดงานประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ภายใต้ชื่อธารน้ำใสไหลเย็น แอดโพรงจระเข้บ้านเรา ณ น้ำตกวังหินลาด ตำบลโพรงจระเข้ อำเภอย่านตาขาว ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมโปรแกรมชุมชนท่องเที่ยวณบ้านในเขา ตำบลปากแจ่ม อำเภอห้วยยอด ภายใต้โครงการผู้ว่าพาแลชุมชนท่องเที่ยวแอสเสน่ห์ตรัง เพื่อร่วมกันประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ณ มินิธัญรักษ์บ้านปลันดาโรงพยาบาลปะเหลียน เพื่อบำบัดรักษาผู้ป่วยยาเสพติดของจังหวัดตรัง พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีสถานประกอบกิจการโรงรับซื้อน้ำยางพาราและแปรรูปยางพาราแผ่นดิบส่งกลิ่นเหม็นและปล่อยน้ำเสียไหลลงสู่พื้นที่สาธารณะในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา ทั้งนี้จังหวัดได้มีการประชุมเพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหา และจะมีข้อสรุปในแนวทางการช่วยเหลือต่อไป นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจังหวัดตรังครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ห้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะบ้าอำเภอวังวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมคิกออฟโครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปาระดับจังหวัดของจังหวัดตรังเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงมหาดไทยเรื่องน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนณพื้นที่หมู่ที่สองคลองกะลาเสใหญ่ตำบลกะลาเสอำเภอสิเกา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานการฝึกปฏิบัติภาคสนามในการฝึกซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการปฏิบัติด้านการแพทย์ฉุกเฉินทางทะเลจังหวัดตรังณท่าเทียบเรือปากเมง